วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันศุกร์ที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ประจำปี 2564 วันนี้เวลา 17:37 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ณ โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อย ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ณ พระราชานุสาวรีย์แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาสิริราช100 ปี ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ต่อจากนั้นพระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ และผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งวันที่ 24 กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล วันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้จัดงานวันมหิดลเป็นประจำทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงอุทิศพระองค์เป็นแบบอย่างในการให้ ในฐานะแพทย์ทรงวางรากฐานการพัฒนาทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทั้งยังทรงวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์จวบจนปัจจุบัน โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานจัดหารายได้ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ การจัดรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติ เพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาส สานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก ในการช่วยผู้ป่วยเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถมีส่วนร่วมตามรอยพระบาทด้วยการเป็นผู้ให้แก่ผู้ป่วยด้อยโอกาส โดยบริจาคได้ที่ศิริราชมูลนิธิ โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก โรงพยาบาลศิริราช หรือผ่านธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ ชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ ธงวันมหิดล